ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ 18 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง ความยิ่งใหญ่แห่งความรักของพระองค์ ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อ ให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรัก ข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมด ถึงความกว้าง ความยาว ความสูง และความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 17 ถึง 19 พี่น้องคะ อัครทูตเปาโลใช้ภาพที่ทรงพลังในข้อพระคัมภีร์ข้างบน เพื่อบรรยายถึงความลึกซึ้งแห่งความรักของพระคริสต์ เขาพูดทั้งในแง่ของชีววิทยาและการก่อสร้าง เขาบอกถึงการหยั่งรากเหมือนต้นไม้ และลงหลักปักฐานเหมือนอาคาร เราอาจสามารถเข้าใจความยิ่งใหญ่ หรือความไม่สามารถประเมินค่าแห่งความรักของพระเจ้าได้ รวมกับธรรมิกชนทุกคน คำว่าเข้าใจแปลมาจากภาษากรีกว่า คาตาแลมบาโน ซึ่งหมายถึงการคว้า จับ หรือยึดบางสิ่งบางอย่างไว้ จนกระทั่งกลายเป็นของคุณอย่างสมบูรณ์ เป็นการเปิดเผยที่คุณดำเนินชีวิตอยู่ในหรือโดยสิ่งนั้น หมายความว่าการได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่ทำให้เรื่องนั้นกลายเป็นเรื่องของคุณ หรือเป็นข้อความของคุณ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ประการแรก สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจคำศัพท์ภาษากรีกดั้งเดิมที่ใช้สำหรับความรู้ในข้อที่เราอ่าน มิฉะนั้นอาจดูเหมือนเป็นการซ้ำซากหรือขัดแย้งกันเอง ที่จะบอกว่าเราสามารถรู้บางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่าหรือเกินกว่าความรู้ ดังนั้นเมื่อกล่าวว่าให้รู้จักความรักของพระคริสต์ซึ่งเหนือกว่าความรู้ คำว่ารู้เป็นภาษากรีกว่า กิโนสโก ในขณะที่ความรู้มาจากคำภาษากรีกว่า โนซิส กิโนสโกคือ ความรู้จากการเปิดเผยสำแดง หรือความรู้จากการถ่ายทอด คุณไม่สามารถอธิบายได้ว่า คุณรู้สิ่งที่คุณรู้ได้อย่างไร แต่คุณเพียงแค่รู้เท่านั้น นั่นคือสาเหตุที่เรียกว่า ความรู้จากการเปิดเผยสำแดง ซึ่งสอดคล้องกับความหมายของพระเยซู เมื่อพระองค์ตรัสว่า และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 32 พี่น้องคะ โนซิส ในทางกลับกัน คือความรู้ที่ได้มาจากการศึกษา คือการได้มาซึ่งข้อมูลทางความคิด ดังนั้น พระคัมภีร์จึงบอกให้เรากีโนสโก ความรักของพระคริสต์มีความรู้จากการเปิดเผยเกี่ยวกับความรักของพระคริสต์ นั่นคือมีการเปิดเผยสำแดงถึงความรักของพระคริสต์ เป็นความรู้ที่อยู่เหนือการใช้เหตุผล ความกว้างใหญ่แห่งความรักของพระคริสต์ไม่สามารถคลี่คลายได้ด้วยการใช้ความคิด หรือการใช้เหตุผลเพียงอย่างเดียว พี่น้องคะ สิ่งนี้ช่วยให้คุณเข้าใจเมื่อพระคัมภีร์กล่าวไว้ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 13 ว่า ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน สิ่งที่พระคริสต์ทรงทำเพื่อเรา โดยทรงรับบาปแทนเรา และสิ้นพระชนม์แทนเรา ขัดกับตรรกะและการใช้เหตุผลของมนุษย์ทั้งหมด พระคัมภีร์กล่าวไว้ในโรมบทที่ 5 ข้อที่ 8 ว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ลองคิดดูสิ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระวิญญาณทรงอธิษฐานผ่านทางเปาโล เพื่อให้คริสตจักรเข้าถึงความเข้าใจ และการเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระคริสต์ ความรักของพระองค์เหนือขอบเขตและมิติแห่งความเข้าใจของมนุษย์ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์หยั่งรากและก่อสร้างขึ้น ในความรักของพระองค์ ดำเนินชีวิตอยู่ในความสมบูรณ์ และดำเนินชีวิตด้วยฤทธิ์อำนาจ แห่งความรักนั้นในชีวิตของข้าพระองค์ ความรักของข้าพระองค์สถิตอยู่ในข้าพระองค์ อย่างอุดมสมบูรณ์ และข้าพระองค์เป็นช่องทางของความรักนี้ ไปสู่โลกที่เจ็บปวดและกำลังจะตาย ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์